ใครที่ชอบไลฟ์สดนะคะ และต้องไลฟ์หลาย ๆ เครื่องมือถือนะคะ ฟังทางนี้เลย วันนี้เจ้าแม่ไอทีมีเคล็ดลับในการไลฟ์สดทุกช่องทางทุกโซเชียลมีเดียด้วยมือถือเครื่องเดียวมาฝากค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรู้เคล็ดลับดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ และกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆแบบนี้ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เรามาดาวน์โหลดตัวแอปพลิเคชัน Prism Live Studio นะคะ เป็นแอปตัวนี้เนาะ พอเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรากดเข้าไปนะคะ แล้วก็ให้ทำการล็อกอินนะคะ ด้วยFacebook ได้เลยค่ะ ใส่รหัส Facebook เข้าไปนะคะ เมื่อเราล็อกอินเข้ามาที่ Facebook ได้แล้วนะคะ ให้ดำเนินการอนุญาตในการเชื่อมต่อนะคะ เสร็จปุ๊บก็กดโอเคไปได้เลยค่ะ ตัวใหม่นะคะให้เราเลือกขณะใช้แอปนะคะ อนุญาตค่ะจากนั้นนะคะ สังเกตด้านล่างนะคะ มันจะมีให้เราเลือกนะคะ เป็นวิดีโอไลฟ์ถ้าเราจะไลฟ์นะคะ ให้เรากดพร้อมนะคะ แล้วกดบวกตรงนี้ค่ะ คือการเลือกช่องทางในการที่จะไลฟ์นะคะ ให้เราล็อกอิน YouTube นะคะ เชื่อมต่อ YouTube ค่ะ ใส่อีเมลที่เชื่อมต่อช่อง YouTube นะคะ เมื่อใส่อีเมลเรียบร้อยให้เรากดอนุญาตนะคะ เสร็จปุ๊บก็จะมีการเชื่อมต่อการไลฟ์สดจาก YouTube แล้วนะคะ สามารถเลือกเป็นสาธารณะนะคะ เลือกอยู่ไม่อยู่ในรายการหรือเลือกเป็นส่วนตัวก็ได้กดโอเคนะคะ เสร็จปุ๊บกดเชื่อมต่อ ช่องทางที่2นะคะ กดเพิ่มค่ะ ก็มาเลือก Facebook นะคะ กดเชื่อมต่อ Facebook ค่ะ กดอนุญาตเลยนะคะ ตกลงไปได้เลยค่ะ การต่อมาได้เลยค่ะ คราวนี้ก็จะเป็นช่องทางไลฟ์จาก Facebook นะคะ เลือกแบบสาธารณะเพื่อนเฉพาะชั้นได้หมดเลยนะคะ หรือจะเลือกไลฟ์ไปที่กลุ่มต่างๆได้เลยนะคะ หรือจะไลฟ์ไปที่เพจต่างๆของเราได้เลยนะคะ ในที่นี้อาจจะลองเป็นเพจเจ้าแม่ไอทีนะคะปึ๊บกดโอเคค่ะ เราก็จะไลฟ์จากเฟซนะคะ อันนี้สามารถปรับคุณภาพความละเอียดได้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ สังเกตว่าตอนนี้เราเชื่อมต่อ 2 ช่องทางนะคะ คือ Facebook และ YouTube นะคะ ถัดไปถ้าเราอยากได้ช่องทางอื่นเพิ่มนะคะ มากดเพิ่มตรงนี้นะคะ เลือกเลยค่ะว่าอยากจะไลฟ์ไปที่ช่องทางไหนนะคะ กดเพิ่มได้เลยค่ะ ใส่หัวข้อให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กด go live ได้เลยค่ะ เท่านี้ก็จะเป็นการไลฟ์พร้อมกันหลาย ๆ ช่องทางแล้วนะคะ ทราบวิธีแล้วใช่ไหมคะ จะได้ไม่ต้องใช้มือถือหลาย ๆ เครื่องพร้อม ๆ กันนะคะ โอ้เสียทั้งทรัพยากรเสียทั้งอะไรเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นมือถือเครื่องเดียวคุณไลฟ์สดได้ทุกโซเชียลเลย ใครชอบวิธีดีๆ แบบนี้อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเจ้าแม่ไอทีบ้างนะคะ แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกเพื่อนๆ ที่ยังไม่รู้กันด้วยนะ